สวัสดีตอนเช้าค่ะ ช่วงเช้านี้ปล่อยแพะลงแปลงกันนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ ทีมนั้นพอปล่อยปุ๊บจะวิ่งมาตรง ตรงนี้ก่อนอันดับแรก ทางเรายังไม่ได้ล้อมรั้วชัดเจนนะคะ ก็แค่กั้นไว้ให้เกรงใจนิดหน่อย เวลาปล่อยก็คือจะมาเฝ้าน้องนะคะ เพราะว่าเขาจะชอบแวบมาทางแปลงหญ้าหวานเรา ก็ตัดไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวโซนนั้น เอ๊ะ <laughs> หนุ่มน้อยของเรา สะโพกดีบกลึกชนะ เขาเรียกไง สะโพกโบ <laughs> บก หนุ่มน้อยไออุ่น นั่นก็แก๊งฟันน้ำนมของเรานะคะ แม่บราว อันนู้นแม่แนนกับแม่แปด ส่วนนี้พันธุ์อะไรนะ <laughs> เวลาปล่อยแพะลงแปลงเขาก็ชอบเดินมาเล่นด้วยนะคะ น้องโลตัส พอสายกินเร็วๆ ทำไมขนคอตั้งมึงจะสู้กับแม่อีกไง ตัวป่วน บรรยากาศดีมาก ตอนนี้กี่โมงน่าดูกัน ตอนนี้เก้าโมงสี่สิบ แดดไม่ร้อน ลมพัดเย็นดี เนี่ยนะคะ พอพ้นรั้วเขาก็จะเริ่มแบบ หาเรื่องมองจะออกไปแปลงหญ้าหวานเดี๋ยว ป่วนดีนักจะโดนตีนะ อันนี้ก็เป็นต้นของหญ้าเนเปียนะคะ พอมี ยอดแทงขึ้นมาก็ไม่เหลือนะคะ ชอบ ก็ยังมีบางส่วนที่เขายังยื้อไม่ถึง เด็กๆก็เริ่มแทะหญ้าเก่งแล้วนะคะ อันนี้หนูลมหนาว ดอกหญ้ามายาลาบนะคะ เด็กๆจะเล็มมีดอกหญ้ามายาลาบ เก่ง กินเก่งดี แปลงหญ้าอะไรเอ่ย มีแต่หญ้ามายาลาบ <laughs> ดูเลยค่ะ แดงเต็มพื้นเลย เดี๋ยวเรามาดูแก๊งฟันน้ำนมกันนะคะ ลมหนาวนี่จะเป็นลูกแม่แปดนะคะ ลูกเดี่ยว ที่จริงดิสนีย์ในแก๊งสาม ในแก๊งสามตัวนี้เขาก็จะตัวโตนะคะ แต่พอดีต้องแบ่งนมให้กับแฝดสองแฝดนี้ อันนี้ก็คือแม่บราวน์แม่เขา แล้วก็ลูกเลี้ยง <laughs> เด็กแฝดคือลูกเลี้ยง แย่งนมดิสนีย์นะคะ ดิสนีย์ก็เลยไม่โตเท่าไหร่ ก็โตแหละ แต่ที่จริงเนี่ยค่ะ จะต้องล่ำเหมือนลมหนาว แล้วก็โอเด้งที่เป็นลูกเดี่ยว แต่ก็ยังถือว่าล่ำอยู่ค่ะ เพราะเขาแย่งนมเก่ง นี่ ดูนะคะ ตัวป่วน ถ้าเวลาไม่เฝ้าก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เห็นไหมไม้เรียวเนี่ย เห็นไม้เรียวแม่ไหม ไม่ใช่ไม้เรียวธรรมดาเนี่ย <laughs> เบิ่ม เก็บบรรยากาศช่วงเช้าเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ